จังหวัดอุดรธานีประชุมเตรียมการจัดงานประกวดควายสวยงามชิงถ้วยพระราชทานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พาท่านผู้ชมไปที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนายพิสิทธิ์ชัยอภัยปิยกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดงานประกวดควายสวยงามชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สามนะครับจัดวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ที่บริเวณพื้นที่โคกหนองโกสาธารณะหมู่ที่หกตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี ซึ่งในที่ประชุมได้รายงานผลการตรวจ ดี เอ็น เอ โครงกระดูกควายโบราณจากแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงที่นักโบราณคดีระบุว่ามีอายุเกือบ สามพัน ปีผลการตรวจพบว่าเป็นกระดูกควายจริงแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่เลี้ยงควายไว้ใช้งานในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี กิจกรรมในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนประกอบไปด้วยขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานจากอำเภอเมืองอุดรธานีไปยังสนามประกวดเพื่อร่วมพิธีเปิดซึ่งจะมีขึ้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยมีไฮไลท์คือพิธีสู่ขวัญคนเอิ้นขวัญควายและการแสดงฟ้อนรำวิถีคนวิถีควายวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนก็จะมีการประกวดควายสวยงามระดับท้องถิ่นและการประกวดควายแคะ ในระดับประเทศ ส่วนวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะมีการประกวดควายสวยงามระดับประเทศและวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนมีกิจกรรมโชว์ควายสวยงามและพิธีเข้ารับพระราชทานถ้วยรางวัลการประกวด
เรื่องต่อไป ครับ แล้วแล้วนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็น ที่ของที่ภาคประชาชนนะครับ ที่ทางผู้รับสิทธิ์ได้ลง ลงการเก็บ
เป็นโอท็อปของอำเภอบ้านดุงและตอนนี้กำลังทำกับกรมหม่อนไหมเพื่อที่จะนอกเหนือจากผลิตเป็น
ผมว่าจะมีการนำเสนอนะครับให้ทราบถึงความก้าวหน้านะครับไปถึงไหนจะไปนะครับด้วยนะครับก็ปีนี้ก็ทางทีมเทศกาลก็เลย
อาชีพในเรื่องของไปไทยเพราะว่าเคยนำเรียนท่านว่าอุดรนั้นเป็น แหล่งขุดค้นโครงกระดูกที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ
ทาง